มาดูความเคลื่อนไหวบริษัทจดทะเบียนในกลุ่มเครื่องดื่มชูกำลังกันบ้างนะครับวันนี้เองมีข้อมูลการวิเคราะห์เจาะลึกรายกลุ่มที่น่าสนใจนะครับในเชิงสัดส่วนการตลาดนะครับก็พบว่าตอนนี้เองเนี่ย CBG Group นะครับครองส่วนแบ่ง Market Share อันดับหนึ่งในระดับที่เพิ่มขึ้นด้วยแม้ว่าตอนนี้เจอความเสี่ยงความท้าทายจากปัจจัยไทยกัมพูชาก็ตามครับบล.ฟินเนเซียไซรัสมีการออกบทวิเคราะห์นะครับระบุว่าบมจ.คาราบาวกรุ๊ป CBG มีส่วนแบ่งการตลาดเชิงปริมาณเดือนสิงหาคมทำ new high ฮะเติบโตร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม เทียบกับปีก่อนเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสอง เมื่อเทียบกับเดือนก่อนส่วน โอ เอส พี นะครับเป็นคนที่เสียตลาดฮะยอดขายลดลงร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็กระทิงแดงนะครับลดลงร้อยละ ศูนย์จุดสอง ตันพาวเวอร์ของอิชิตันกรุ๊ปนะครับเริ่มมีตัวเลขแชร์เข้ามาแล้วเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสอง ครับภาพรวมเครื่องดื่มชูกำลังสิงหาคมเนี่ยแง่ปริมาณเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสอง ส่วนมูลค่าทรงตัวนะครับหากดูแปดเดือนแรกเนี่ยก็พบว่าปริมาณเพิ่มขึ้นร้อยละสามมูลค่าเพิ่มขึ้นร้อยละสองส่วนแบ่งตลาดนะครับของ CBG ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมาจากร้าน Modern Trade ฮะที่มีการทำโปรนะครับแล้วก็ร้านปลีกดั้งเดิมนะครับทั้งภาคเหนือภาคกลางส่วนอีสานทรงตัวแล้วก็ภาคใต้ขึ้นเล็กน้อยคาดว่าจะช่วยหนุนรายได้เครื่องดื่มชูกำลังในประเทศนะครับที่นิวไฮในไตรมาสสามโดยผู้บริหารตั้งเป้านะครับเพิ่ม market share แตะร้อยละยี่สิบเก้าในสิ้นปีนี้ ขณะที่ภาพรวมนะครับยอดขายที่ดีขึ้นของ CBG เนี่ยก็ถือว่ามีอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องระวังก็คือรายได้ที่กัมพูชานะครับไตรมาสสามเนี่ยน่าจะลดลงร้อยละสามสิบเทียบกับไตรมาสก่อนเป็นตัวที่มาจิ้นดีนะครับจึงคาดว่าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยอาจจะอ่อนตัวลงมีความเป็นไปได้นะครับที่กำไรไตรมาสสามนี้อาจจะลดลงครับเช่นเดียวกับ โอ เอส พี นะครับที่กำไรไตรมาสสามน่าจะลดลงแต่ยังโตดีเมื่อเทียบ year on year เนื่องจากฐานที่ต่ำในปีก่อนราคาคาราบาวกรุ๊ปวันนี้นะครับบวกขึ้นมาร้อยละ สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับราคาปิดที่ห้าสิบแปดบาทส่วนอีกตัวก็คือ โอ เอส พี นะครับวันนี้ย่อลงมาร้อยละ ศูนย์จุดห้าห้า ปิดที่ สิบแปดบาทเก้าสิบสตางค์ครับ
ดูความเคลื่อนไหวของตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange กันหน่อยนะคะวันนี้มีการรับบริษัทน้องใหม่เข้ามา เราก็เริ่มเทรดก็คือ สิบเก้า กันยายนนะคะบริษัทที่ว่านี้ชื่อบริษัท เกรซวอเทอร์เมด นะคะเป็นธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มของ เจ เอส พี มาดูกันหน่อยนะคะสำหรับการเตรียมความพร้อมจาก Live Platform ที่ช่วยเสริมศักยภาพค่ะคุณประพันธ์เจริญประวัติค่ะผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange บอกว่า Live Exchange ค่ะได้รับบมจ เกรซวอเทอร์เมด นะคะเข้าจดทะเบียนและจะเริ่มซื้อขายใน Live Exchange ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะซึ่งชื่อย่อนะคะคือ จี ดับเบิลยู เอ็ม ยี่สิบห้า เป็นบริษัทย่อยของบมจ.โรงงานเภสัชอุตสาหกรรม เจ เอส พี ประเทศไทยหรือ เจ เอส พี บริษัทที่อยู่ในตลาด mai และ จี ดับเบิลยู เอ็ม ยี่สิบห้า เนี่ยยังเป็นหนึ่งในบริษัทที่ผ่านการเตรียมความพร้อมจาก Live Platform ที่ช่วยเสริมศักยภาพและสร้างความพร้อมให้กับผู้ประกอบการอีกด้วยค่ะสำหรับ จี ดับเบิลยู เอ็ม ยี่สิบห้า หรือ จี ดับเบิลยู เอ็ม ยี่สิบห้า เนี่ยค่ะดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยโรคไต ผ่านคลินิกเฉพาะทางด้านเวชกรรมไตเทียม และศูนย์ไตเทียมในโรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนแบบครบวงจร ทั้งการผลิตและจำหน่าย กลุ่มลูกค้าหลักของเขาก็คือกลุ่มคลินิกเฉพาะทางด้านเวชกรรมไตเทียม ศูนย์ไตเทียมในโรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชน และบริษัทตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์และเวชภัณฑ์ที่ต้องการซื้อน้ำยาล้างไตและน้ำยาฆ่าเชื้อ และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ของกลุ่มบริษัท เพื่อนำไปจำหน่ายต่อให้กับคลินิกหรือศูนย์ไตเทียมค่ะ จี ดับเบิลยู เอ็ม ยี่สิบห้า มีทุนชำระแล้ว สี่สิบเจ็ดล้านแปดหมื่นบาทนะคะ มีมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา ไอ พี โอ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสาม ล้านบาท หลัง ไอ พี โอ มีผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือ เจ เอส พี ถือร้อยละ สี่สิบสี่จุดแปดหก ค่ะ ผู้บริหารค่ะ คุณธงชัยปามิ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร จี ดับเบิลยู เอ็ม ยี่สิบห้า บอกว่าจะนำเงินที่ได้จากการระดมทุนในครั้งนี้ไปลงทุนธุรกิจในหน่วยไตเทียม และระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์สำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม เอาไปชำระหนี้เงินกู้ด้วย แล้วก็เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการนะคะ โดยหลังจากการเข้าเทรดของ จี ดับเบิลยู เอ็ม ยี่สิบห้า ตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange ก็จะมีหุ้นให้เลือกลงทุนทั้งหมด แปด บริษัทข้อมูลณ สิบเจ็ด กันยายนปีนี้ Live Exchange มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN รู้ทันลงทุนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารจากเรานะคะ